แม็กคือชิลมากเวอร์ จากตรงนู้นมาตรงนี้แต่แถวก็คือ <laughs> มันใกล้มากแบบ
แล้วก็เดินไปจ่ายเงินข้างในก่อนจะไปดูวันแข่งจริง It's our first time.
Okay, sorry.
Okay, thank you.
เราใช้วิธีถ่ายรูปเอา จะได้ไม่ต้องพูดจบๆกำลัง กลับเข้าไปใน Spielberg เพื่อที่จะไปสนาม Red Bull Ring เย้ ในที่สุดนะคะ ก็ถึงวันที่เรารอคอยแล้ว วันนี้นะคะเป็น Race Day ของ Austrian Grand Prix เดิน วันนี้เรามาจอดรถอีกฝั่งหนึ่ง เพราะว่าเมื่อวานเนี้ยเดินไกลมากประมาณ สิบ กว่ากิโลได้ โดยรวม <laughs> เดินมาจอดอีกฝั่งหนึ่งที่มันใกล้กับ stand ของเรามากขึ้นนะคะ แต่ก็ต้องเดินไกลอยู่ดี ไม่ใช่ว่าไม่ได้เดิน เมื่อวานที่ใน sprint แม็กคือชิลมากเวอร์ ชิลแบบห่างเลยเขาก็พูดเองนะเมื่อวานที่ให้สัมภาษณ์ว่าวันนี้มันจะแข่งยาวขึ้นก็จะมีเรื่องของการเปลี่ยนยางที่tricky มากขึ้น อะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะ ถ้าวางแผน strategy ไม่ดี แล้วเมื่อวานเนี่ย ไป race ก็คือ recover มาได้ดีมาก หลังจากที่โดน penalty ไป start อันดับที่ สิบสาม นู่น แต่เมื่อวานแซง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 ขึ้นมาอยู่ที่ ห้า แฟน Red Bull ถูกใจ นี่นี่นี่เขามีshuttle bus ด้วย ไม่อยากเดิน ต้องไปยังทางไหนก่อน อันนี้คือเขาเพิ่งขึ้นกันเหรอ
อันนี้เป็น ใช่รถไฟ รถไฟ ไฟ
So cute อ่ะ <laughs> ตอนนี้เบียดทุกคนเพื่อเพื่อที่จะขึ้นมารถรถ tram รถลา
ซิ่งซิ่ง
กระเด็นออกมา
อัดกันมาได้ยังไง
กระเด็นออกมาบรุออกมา ตอนนี้นะคะเกือบบ่ายโมงแล้วอุ้ยบ่ายโมงแล้ว เพราะว่าเขาจะมีเป็นเหมือน Riders Parade ก่อน ขึ้นรถแล้วก็โบกไม้โบกมือ เราอาจจะไปที่ stand ไม่ทันแต่เราไป ยืนอยู่ตรงไหนใกล้ ๆ ที่แบบเห็นสนามก็ได้สำหรับที่พักนะคะ จะบอกว่าโรงแรมมาเวลาแบบมันมีแข่งมันจะหายากมาก เพราะฉะนั้นเขาก็จะมีเป็นเหมือนแพ็กเกจที่เป็นแบบตั้งแคมป์ แคมป์ก็จะมีจุดต่างๆ อยู่รอบๆ ก็แบบมาตั้งเต็นท์อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เป็นเอ่อพวกรถรถแวนบ้านอย่างเงี้ยที่เขาให้เช่า ครั้งหน้าอยากจะลองอย่างนี้ดูบ้าง นี่นะคะ ตอนแรกจะไปซื้อของกิน แต่ดูแถวแล้ว เปลี่ยนใจดีกว่า เนื่องจากว่าตอนนี้สแตนเราอยู่ตรงนู้นนะคะ ตรงกลางสนาม เดี๋ยวเราจะต้องเดินเลาะเลาะ track ไป ตอนนี้บ่ายโมงยี่สิบแล้ว เราแข่งสามโมงเนาะวันนี้สามโมง ก็เหลือเวลาอีกประมาณชั่วโมงครึ่งเอง เดินอยู่ในสนามก็เกือบชั่วโมงแล้ว อันนี้เป็นห้องน้ำของเขานะคะ ห้องน้ำเนี่ย ถือว่าดีมาก คือมันเป็นเหมือนแบบเคลื่อนย้ายได้อะแต่ว่าข้างในอะมันจะเป็นแบบมันไม่เหมือนรถส้วมบ้านเราอะที่เป็นแบบว่าเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะอันนี้เข้าไปก็คือเป็นส้วมนั่งแบบดีๆเลย แล้วก็แบบเปิดปิดเข้าไปก็คือมีกระดาษพีทิชชู่มีอะไรให้อะไรอย่างเงี้ยแบบสะอาดมาก แล้วก็มีเยอะด้วย ถ้าเกิดไม่ใช่ตรงบริเวณ stand turn แปดเนี้ยตรงตรง turn อื่นเนอะตรง turn เก้า turn สิบอะอันนั้นก็มีถี่มากแบบทุกๆสิบเมตรเลยที่เห็นอะถึงแม้จะมีส้วมเยอะขนาดไหน ก็ยังมีคนยืนฉี่ข้างทาง <laughs> เยอะด้วย <laughs> นี่นะคะ เราหนีจะมากินจากตรงนู้นมาตรงนี้แต่แถวก็คือ <laughs> ไม่ได้น้อยกว่าเดิม แต่ถ้าจะกินก็ต้องต่อ
ท้ายแถวห่างออกมาประมาณหนึ่งกิโลเมตร
เวอร์เกิน เราจะได้กินก่อน race เริ่มใช่ไหม เฮ้ย โอเค เมื่อกี้เสียงเครื่องบินรบนะคะ <laughs> มัน ใกล้มากแบบ เหมือนกระโหลกจะร้าวเลยโฉบแบบวนวนวนแล้วก็โฉบเหนือหัวเราไป
แล้วมัน คอแทบหัก
สุดยอดแบบเท่มากโคตร Top Gun แต่ตอนนี้เราถึงแล้วนะคะคิว
ถึงแล้ว
ตอนสอง
บ่ายสองสิบเจ็ด
สองสิบโมงสิบเจ็ด Hi, one burger, one uh two sausage and one fries. เมื่อกี้นะคะเขามีการซาวเสียงว่าแบบคนในสนามเนี่ยเป็นคนชาติอะไรบ้าง เนื่องจากว่ามันเป็น home race ของ Red Bull เนาะเพราะฉะนั้นจะมีแฟนๆของ Max Verstappen ที่เป็นชาวดัชหรือชาวเนเธอร์แลนด์เนี่ยเยอะมาก ตอนแรกก็เห็นว่าเยอะอยู่แล้ว จากการเดินผ่านไปผ่านมา แต่ว่าเมื่อกี้เขามีการซาวเสียงปรากฏว่า <laughs> น่าจะเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์อะ เป็นคนเนเธอร์แลนด์ที่ที่ที่มาดู ไม่รู้ว่าบินมาหรือว่านั่งรถไฟมาอะไรอย่างเงี้ยแต่มันน่าจะใกล้กัน
In diesem Augenblick raus. Alle Augen auf die Startampel. Verstappen gegen Leclerc. Die Ampel geht. Aus und auf geht's. Guter Start von Ferrari, wie gestern. Verstappen zieht hinüber und zieht hinauf Richtung Niki Lauda-Kurve. Ferrari auf Platz zwei. Verstappen hat wieder mal richtig
ตอนนี้แม็กออกมาก็นำนะคะ ตรงโค้งโอ้ยใครหลุดอ่ะ เฮ้ย เปเรสเหรอ
Ausgeschossen von George Russell
แม็กหรือเปเรส
im Kiesbett von Kurve vier.
หมุนไป แล้วเปเรสหมุน
Das gibt für Russell
แม็กต่อด้วยชาเลอแคร์คาร์ลอสไซรัสเซล โอ้
die
เปเรสหมุน
Fall Distanz zu gewinnen,
โอ้ยล้อล้อ
um später nicht mit dem P R S überholt werden zu können.
โอ้ย โอ้ย replay replay
Now, there's always, <laughs> George Russell says, turned into me, there's always this uh, two different views.
รัสเซลชนสองสนามแล้วนะ
Almost uh, full second.
จอยอยู่จอยอยู่
Ahead.
ตอนนี้นะคะประมาณแปดเก้า
Seinerseits den Windschatten des Teamkollegen Kevin Magnussen hat.
lap แรก เปเรส เอ่อ หมุนในโค้งที่สี่ตั้งแต่
Wir haben Russell dahinter in einem Paket, Ocon, Magnussen, Schumacher und Hamilton.
lap แรกนะคะทำให้ต้องเข้าไปเปลี่ยนไปซ่อมอะไรสักอย่างในใน pit แล้วก็ออกมาใหม่นะ
Fünf Piloten gedeckt durch etwa zwei Sekunden.
คะทำให้รั้งท้ายอยู่แต่ ว่า อันดับที่หนึ่งนะคะ เวอร์สแตปเปนแล้วก็อันดับที่สอง leclerc เนี่ยตอนนี้แบบ
Der Kampf hinter den Top drei ab Platz vier. Richtig spannend und richtig eng.
ใกล้กัน มาก
Russell hat jede Menge Druck von der blauen Alpine von Ocon.
ก็ต้อง มาลุ้นลุ้นลุ้นกัน ต่อไป
Man kann also taktisch reagieren beim Mercedes-Team. Und Leclerc und Hamilton in den Windschatten Schumacher die beste Zeit ist sechs Uhr eins beschädigt bei Russell und Leclerc übernimmt die Führung in Runde zwölf des Grand Prix von
เออ ตอนนี้นะคะ leclerc แซง max เวอร์ สแตปเปนไป แล้ว Oh my god Max Let's go let's go
Der
ฉลาดอะพวกพวกทีม strategy Red Bull อะ รอดูว่าจะ Recover ได้หรือไม่
Oben Richtung Kurve drei. Verstappen bremst sich daneben, aber Hamilton hat innen die gute Linie.
อย่างไร
มองไม่เห็นอะไรเลย
An, bremst Verstappen und holt sich den Platz zurück.
ลองเชียร์คนไหนกัน
Damit Verstappen wieder auf Rang drei.
แน่ redbull ไง
Up and back up into
Berührungen. Der Kampf Magnussen, Alonso,
โอ้
Norris, Mick Schumacher, das geht äh, hin und her.
The D R S is open for Charles Leclerc, right up behind Max Verstappen as they go up the hill. Is he close enough? He pulls out alongside Leclerc. Up the black and white flag for track limits,
เอ
but uh, Leclerc pulling away from
อ ใครชนอ่ะ
เปียร์แกสลี
Was ist falsch mit dem Pierre Gasly, sagte man.
George Russell, who was complaining about
ตอน นี้นะคะ lap ที่ ห้าสิบสอง ก็ระหว่างแม็กซ์กับ leclerc ก็แซงกันไปแซงกันมาอยู่นะคะ
eight point nine on that last lap, and he's right up behind Max Verstappen.
เพราะว่ายางแม็กซ์ เหมือนแบบ มันไม่ค่อยดีด้วยอะไรเงี้ยเราก็เลยต้องเข้า pit กันไปคนละสองรอบแล้ว
Verstappen to Leclerc.
แล้วก็กำลัง
Charles Leclerc really having a look, and he's got the uh, D R S.
จะโดนเลอ แคลร์แซงอีกปะเนี่ย <laughs> เนี่ยเนี่ยมา แล้
Slow cars ahead of her, and here comes Charles Leclerc, round the outside, going up into turn three.
ว โอ้ ยังไม่ได้ยังไม่ได้ยังโดนบล็อกไว้อยู่
Has he made it? Not yet, but still track for
อ้าวอ้าว
โอ้
uh,
เฮ้ย
โดนโดน โดน
immediately he takes the inside line,
โดนแซงแล้ว
โอ
and uh, Charles Leclerc moves up into the lead.
้
Wieder der Führungswechsel, Leclerc in Kurve drei.
โอ้ โอ้พอดีแม็กโดน
Not
leclerc แซงไปสามรอบ
Also wieder Ferrari vor Red Bull, Leclerc vor Verstappen, die
แล้ว ไม่รู้เพราะอะไร
Kommen
โอ้ โอ้ไฟลุกไฟลุกไฟลุก
To defend. Uh,
ออกมาเร็วออกมา เร็ว
we need uh, fire extinguishers quick. Uh, photographers are going around, and here comes a, a couple of Martins with fire extinguishers. But the
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
Da ist richtig was hochgegangen bei Carlos Sainz.
ทำไมมันไม่เข้าไป ฉีด อ่ะ
ฉีดแล้วฉีด แล้ว
Sofort das Feuer unter der Motorhaube. Jetzt haben sie den Wagen auch gestoppt mit einem Holzblock. Und die Feuerwehr ist auch schon da. Carlos Sainz hat im Funk nur noch gebrüllt. No, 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 kann doch nicht wahr sein. Der Sieger in Silverstone, endlich sein erster Grand Prix-Sieg.
ตอนนี้นะคะรถ รถไฟ
Und heute sitzt er völlig bedient
ไฟลุกนะ คะ โอเคออกมาแล้ว
in der Glanz des Parks, wenn man so will. An dieses Rennen wird er nicht gerne zurückdenken. Er ist
คนก็เฮอยู่ดีๆอ่ะแล้วพอเห็นไฟลุกทุกคนก็ตกใจ
And uh, after that retirement of uh, Carlos Sainz, virtual safety car is out. Uh, both Ferrari and Red Bull into the pits to go onto the medium compound tyre
ตอนนี้ เข้มข้นมากนะคะ หลังจากที่ ทรายโดน ออกไปนะคะ เพราะว่า เครื่องร้อนหรืออะไรสักอย่างไฟไหม้ไฟลุกนะคะ
with thirteen laps remaining.
ก็เลยทำให้ มี virtual safety car ออกมานะคะทำให้
Ahead us in that. So it's Leclerc, Verstappen.
ตอนนี้
Pit stops for them. They have both got three pit stop limits.
ผู้นำทั้ง สองก็เลยไป pit นะคะ เพื่อที่จะออกมากัน ต่อสู้กันต่ออย่าง
forty seconds further back in third place now.
เข้มข้น
Sind zwei Sekunden Abstand. Damit sollte für Charles Leclerc die Sache endgültig durch sein.
Zielflagge vorbereitet in zehn Sekunden ist der Sieg. Hier ist er, Sieg Charles Leclerc.
Max Verstappen in second place. Lewis Hamilton
โอเค
just third from George Russell.
อัลบอนเราจบที่เท่าไหร่ สิบสองเหรอ สรุปว่า leclerc เข้าที่หนึ่ง แม็กเข้าที่สองนะคะ ที่สามเป็นใครอ่ะ
Hamilton
ฮะ
Hamilton
ที่สามท่านเซอร์ขึ้นมาเมื่อไหร่ไม่รู้ <laughs> เป็นที่สาม
มาเรื่อยๆ นิ่ง
นิ่งๆ มาเรื่อยๆ มาเรียงๆ ส่วนอัลบอนของเรานะคะ อยู่จบอันดับที่
ๆสิบสองมั้ง
สิบสองค่ะ สนุกมากเลยไปสีส้มไม่เป็นไรได้ที่สองจบแล้วนะคะสำหรับการมาดู F1 Austrian Grand Prix ครั้งนี้นะคะ ก็สนุกสนานนะคะเป็นประสบการณ์ที่มันมากแล้วก็เหนื่อยมาก <laughs> แต่ว่าสนุกมากเลยค่ะ แล้วก็วันนี้เนี่ยปกติตอนจบเนี่ยเขาจะให้เหมือนแบบคนเข้าไปเดินใน track ใช่ปะแต่ว่าวันนี้เราต้องรีบไปนะคะ เพราะว่า flight เราเนี่ยกลับห้าทุ่มวันนี้แล้ว เพื่อที่จะกลับกรุงเทพค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวสำหรับคอนเทนต์ F1 นะคะ เดี๋ยวสนามสิงคโปร์เราจะไปแน่นอนแล้วเจอกันค่ะ